อยากถูกหวยบ่อยๆ ยืนให้ถูกทิศความลับที่ไม่ค่อยบอกกันของคนโบราณนักเสี่ยงโชคต้องรู้ ยินดีต้อนรับสู่ศรัทธาซ่อนธรรม ที่นี่คือพื้นที่แห่งการค้นหาความหมายของชีวิตผ่านแสงแห่งธรรมะที่ซ่อนอยู่ในทุกวันของเรา เราจะพาคุณไปรู้จักมุมมองใหม่ๆ ที่ศรัทธาไม่ได้มีเพียงรูปลักษณ์แต่คือพลังที่อยู่เบื้องหลังความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลง ร่วมเดินทางค้นหาธรรมะที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งไปด้วยกันกับศรัทธาซ่อนธรรม ช่องที่จะชวนคุณมองโลกอย่างมีสติและหัวใจที่เปิดกว้าง สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel ด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนจึงถูกหวยซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่บางคนกลับถูกความเงียบตอบแทนทุกงวด ทั้งที่ซื้อตามเลขเด็ดทุกสำนัก ทำบุญก็แล้ว สวดมนต์ก็แล้ว แต่โชคก็ยังไม่มา ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่เคยถูก ทั้งทั้งที่ตั้งใจซื้อ แต่สุดท้ายก็ไม่ถูกอยู่ดี บางคนถึงกับท้อ ถึงกับขนาดว่าเลิกซื้อ เลิกเสี่ยงดวงไปเลย คลิปนี้เราจะพาคุณไปเปิดความลับที่ไม่ค่อยมีใครกล้าบอกกันตรงๆ ความลับของทิศที่มีผลต่อดวงโชคลาภและการเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ ฟังให้ดีนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของทิศธรรมดา แต่เป็นทิศแห่งเอ ทัวดา และทิศของผีหลวงที่อาจเปลี่ยนดวงคุณ จากคนที่ไม่เคยถูก ไปสู่คนที่โชคหล่นทับแบบไม่รู้ตัวก็ได้ หากฟังแล้วลองทำ แล้วคุณจะรู้ว่าโชคดีมันเลือกคนที่รู้ทางครับ การเสี่ยงโชคถือว่าเป็นทางลัด ที่จะทำให้มีเงินใช้โดยที่ไม่ต้องออกแรงทำงาน สำหรับบางคนที่ถูกหวยบ่อยๆ นั้น เขาก็จะมีเคล็ดลับ นักเสี่ยงโชคส่วนมากจะมีเครื่องรางของขลัง หรือมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็โอ้อวดว่ามีของดี เอาออกมาโชว์ แต่บางคนก็ไม่เปิดเผยว่าตัวเองมีเคล็ดลับอะไร ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคน ที่มันไม่เหมือนกัน แต่ก็มีเคล็ดลับอยู่หนึ่งอย่างที่ไม่ว่านักเสี่ยงโชคคนไหนๆ ก็มักจะไม่ค่อยบอกกัน นั่นก็คือ ทิศที่ที่ว่านี้ก็คือ ทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนมากนักเสี่ยงโชคจะนั่งหรือยืน นอ แล้วหันหน้าไปทางทิศนั้น ทิศมีสองลักษณะ นั่นก็คือ ทิศเทวดา กับทิศผีหลวง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียด หรือความหมายของทิศเทวดากับทิศผีหลวง ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งวันทั้ง 7 วันนั้น ก็จะมีทิศเทวดากับทิศผีหลวงที่แตกต่างกันไป ความหมายของทิศเทวดา ทิศเทวดาเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำเมือง เป็นทิศที่ส่งผล ที่เป็นสิริมงคลอย่างมากกับดวงชะตา ซึ่งคนโบราณถือว่าทิศที่เป็นมงคลมาก เชื่อว่ามีผลให้กิจการ งานใดๆก็ตามจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งในอดีต คนโบราณจะเดินทางออกจากบ้าน หรือทำพิธีกรรมต่างๆ ก็มักจะหันหน้า หรือเดินทางไปทางทิศของเทวดาก่อนเสมอ แม้นักพนันขันต่อก็จะนำตำรานี้ไปใช้ เพื่อดูว่าวันนี้จะนั่งหันหน้าไปทางทิศไหนดี เพื่อให้มีโชคลาภ ตำรานี้จึงเป็นที่นิยมใช้กันมาจวบจนถึงปัจจุบัน ความหมายของทิศผีหลวง ทิศผีหลวงถือว่าเป็นทิศที่ไม่เป็นมงคล ทำให้เกิดปัญหา ทำให้เกิดอุปสรรคติดขัด ไม่เจริญรุ่งเรือง งานที่ทำมักจะล้มเหลวได้ง่าย ถือว่าเป็นทิศที่อันตราย บั่นทอนพลังและสุขภาพในตัวเอง ทำให้เจ็บป่วยง่าย เจ็บป่วยก็หายยาก การแข่งขันเสี่ยงโชคก็ไม่ชนะ แพ้ภัยตัวเองและศัตรู โดนใส่ร้ายไปสี นินทาว่าร้าย หรือประสบเหตุโดนของมีคม ทำให้เลือดตกยางออกได้ ซึ่งนักเสี่ยงโชคหรือนักพนันส่วนมาก หากวันนั้นไม่สามารถนั่งหันหน้า หรือหันไปทางทิศเทวดาได้ นักเสี่ยงโชคหรือนักพนันคนนั้น วันนั้นค่ะ หงวันก็จะไม่เสี่ยงโชคเลย ทิศเทวดากับทิศผีหลวง ซึ่งทั้ง7วันนั้น ทิศเทวดากับทิศผีหลวงก็จะมีข้อแตกต่างกันไป วันอาทิตย์ ทิศเทวดาคือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 6:01 น.ถึง 8:24 น.ทิศผีหลวงคือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลาที่ไม่ควรออกเดินทาง ได้แก่ช่วงเวลา 8:25 น.ถึง 10:48 น.วันจันทร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันตก เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 8:25 น.ถึง 10:48 น.ทิศผีหลวงคือทิศตะวันออก เวลาที่ไม่ควรออกเดินทาง ได้แก่ช่วงเวลา 10:49 น.ถึง 13:12 น.วันอังคาร ทิศเทวดาคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 10:49 น.ถึง 13:12 น.ทิศผีหลวงคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาไม่ควรออกเดินทางหรือเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา 13:13 น.ถึง 15:36 น.วันพุธ ทิศเทวดาคือทิศใต้ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 13:13 น.ถึง 15:36 น.ทิศผีหลวงคือทิศเหนือ เวลาที่ไม่ควรออกเดินทางหรือออกไปเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา 15:37 น.ถึง 18 นาฬิกา วันพฤหัสบดี ทิศเทวดาคือทิศเหนือ เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 15:37 นาทีถึง 18 นาฬิกา ทิศผีหลวงคือทิศใต้ เวลาที่ไม่ควรออกเดินทางหรือออกไปเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา 6 นาฬิกา 1 นาทีถึง 8 นาฬิกา 24 นาที วันศุกร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันออก เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 6 นาฬิกา 1 นาทีถึง 8 นาฬิกา 24 นาที ทิศผีหลวงคือทิศตะวันตก เวลาที่ไม่ควรออกเดินทางหรือไม่ควรออกไปเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา 8 นาฬิกา 25 นาทีถึง 10 นาฬิกา 48 นาที วันเสาร์ ทิศเทวดาคือทิศตะวันตกเฉียงเหียง เวลาที่เป็นมงคล ได้แก่ช่วงเวลา 8 นาฬิกา 25 นาทีถึง 10 นาฬิกา 48 นาที ทิศผีหลวงคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เวลาที่มีควรออกเดินทางหรือไม่ควรที่จะเสี่ยงโชค ได้แก่ช่วงเวลา 10 นาฬิกา 49 นาทีถึง 13 นาฬิกา 12 นาที ซึ่งทั้ง 7 วันนี้มีทิศเทวดากับทิศผีหลวง ซึ่งจะแตกต่างไม่เหมือนกัน รวมทั้งเวลาที่ออกจากบ้านหรือไปเสี่ยงโชค ก็จะแตกต่างตามกำลังของวัน นี่ก็เป็นเคล็ดลับของนักเสี่ยงโชค ที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ในตำราหนังสือของคนรุ่นเก่าๆ ได้เขียนกำกับไว้ว่า หากนักเสี่ยงโชคยึดถือทิศที่เป็นมงคล โชคลาภก็จะดีนักแล ใครจะคิดเขาว่าเพียงแค่หันหน้าไปให้ถูกทิศ ก็อาจเปลี่ยนโชคชีวิตทั้งงวดได้เลย คนโบราณไม่เคยพูดลอยพูด เพราะเขาศึกษา สังเกต และพิสูจน์มาแล้วว่า ทิศนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือพลังที่มองไม่เห็น หากคุณฟังจบและลองเปิดใจทำตามดู ไม่แน่ว่า งวดหน้า คนที่ได้โชคอาจเป็นคุณก็ได้ จำไว้นะครับ โชคมีจริง แต่โชคดีกว่านั้น คือคนที่รู้เวลาและทิศทางของมัน การเสี่ยงดวงจะได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ คิดดีทำดีเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ ครับ หากคุณลองทำแล้วเห็นผล หรือมีประสบการณ์ที่อยากแบ่งปัน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้ ขอให้ทิศเทวดา พัดพาโชคลาภมาหาทุกท่านครับ สวัสดีครับ